เอาละเรือฮะเรือห้าวเว้ยท่านผู้ชมเรือมันห้าวนี่1 kill เอาดิ หรือไม่มีวะสวัสดีเพื่อนนั่นไงผมเป็นอีกคนหนึ่งเรียบร้อย2 kill ผมจะจัดการมันคืนนะผู้ชมเอ้ยเรียบร้อยจะบินไปไหน <laughs> เฮ้ยผมยิงมันได้นะผู้ชมดูดิ <laughs> จัดการเครื่องบินเจ็ตสบายๆเอาดิ สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ฮัลโหลเทสสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผม ว่าด้วยเรื่องของเครื่องบินนะครับผมสำหรับวัยรุ่นสงครามของเรา วันนี้นะครับผมจะพามาเล่น B-17 นะครับผม remodel นะเว้ยซึ่งมันทำหน้าตา B-17 ออกมาใหม่นะท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมี ผมเห็นท่านผู้ชมคอมเมนต์นะผมเห็นคอมเมนต์ผ่านๆตาผมก็จะพามาลองเล่นดู ไม่รู้ว่ามันจะโหดขึ้นหรือเปล่าวะโอเคนะครับผมก่อนจะไปดูว่า B-17 มันจะโหดสักแค่ไหนก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์ได้ไหมครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนโอเคเดี๋ยว ผมจะพาไปเล่นกันเลยเดี๋ยวแต่ยังไม่เล่นก่อนเลยผมไปดูก่อนมันหน้าตายังไงวะผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนโมเดลจริงเหรอวู้ท่านผู้ชมนี่เหรอ B-17 มันเปลี่ยนใหม่เหรอมีรูปดาวด้วยเหรอ มันมี skin ด้วยเหรอ อ้าวทำไม skin ไม่โชว์รูปอ่ะอันนี้หลอกลวงผู้บริโภคนั่นเนี่ยเจ้าของ map <laughs> ท่านผู้ชมไม่เป็นไรในส่วนนั้นไหนมาดูการอัปเกรด การอัปเกรดแต่ก่อนผมได้อัพเต็มหมดแล้วนะ แต่อันนี้ทำมันให้อัพใหม่เหรอโหหมดตังค์เยอะนะเนี่ยแล้วก็ใช้เพชรแต่ใช้เพชรไม่เยอะว่ะ update อัพไม่ใช่ update <laughs> อัปเกรดแบบ speed กับความถึกใช่ปะที่จะอัพได้เนาะโอเคผมขอ spawn มาก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นผมจะมาดูว่ามันเป็นยังไงหน้าตาใหม่เว้ยมันโอ้โหโคตรเท่เลย ข้างในเป็นยังไงวะมันจะเป็นสีเขียวๆหน่อยนะท่านผู้ชมแล้วก็มีสลิงใช่ไหมเนี่ย ดึงขึงไว้ <laughs> มันสามารถนั่งได้กี่คนวะตอนนี้วะตรงนี้ก็นั่งได้เหรอ ตรงนี้มันจะนั่งยิงปืนข้างๆได้สองฝั่งงี้เหรอ อ๋อแล้วก็มี อันนี้น่าจะที่คนขับหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเอามาขับดูก่อนนะผู้ชมโมเดลใหม่มันจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวท่านผู้ชมทำไมใบพัดไม่พัดอ่ะเครื่องบินขึ้นแล้วใบพัดยังไม่พัดเลยอะไรวะ เอ้าใบพัดพังเหรอทำไมมันพัดแค่2อันท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ผมโดน missile อะไรเนี่ยใจเย็นใจเย็น โอเคเอาใบพัดด้านซ้ายพัดแล้วอู้มันจะมีปืนระเบิดแบบนี้นะท่านผู้ชมแต่ก่อนมันก็มีใช่ปะมันคล้ายๆ B29 เว้ยประมาณนั้นแล้วก็มีน่าจะมีระเบิดด้วยใช่ปะถ้ากด F ใช่ไหมนี่ถ้ากด F มันก็จะมีระเบิดทิ้งลงแบบนี้อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าตอนนี้บินประมาณ90นะความเร็วแต่มันก็ถึกอยู่นะท่านผู้ชมแต่มันบางกว่า B29 ประมาณ2เท่าหรือ3เท่านี่แหละ ใช่ไหมความถึกมันเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมมาดู B29 นี่เห็นไหมขีดที่2นี่ขีดความถึกเว้ย แล้วมาดู B17 นะ B17 ตกหวบเลย ความถึกมันต่างกันนะความเร็วก็ใกล้ๆเคียงกัน damage ก็ damage เท่าๆกับ B29 นะเว้ยโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรก่อนดีวะอัปเกรดเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาเราจะได้เล่นไปด้วยกันเลยโอเคผมอัพไปหมดทุกอย่างแล้วท่านผู้ชมนะใช้เงินหลาย M อยู่นะแล้วก็ใช้เพชรประมาณ100ใช่ไหมอัปเกรดให้มันครบ3ขั้นประมาณนั้นแล้วก็ ในเรื่องของ skin เหรอมันไม่โชว์รูปท่านผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อให้ดูแล้วกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรือเปล่าหรือเป็นที่เซิร์ฟ โอเคผมได้ซื้อไปเลยหรือยังไง อ๋อเราสามารถกดดูได้นี่ท่านผู้ชมใช่ป่ะ ให้ท่านผู้ชมดูดิ skin โคตรเท่เลยอันนี้สีทองเว้ย อันนี้เป็นสีเขียวแต่ผมชอบสีเขียวนะแต่สีทองมันก็ดีนะ แล้วผมขอซื้อไว้สัก2 skin เลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเล่น skin เขียวก่อนเล่นทีละ skin <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอเหยื่อแล้วไปไหนนี่นายไปไหนนี่ ไปไหนอ่ะเฮ้ยรถมันถึกจังว่ะ ผมยิงสะพานท่านผู้ชมเอ้ามันขี่รถลงน้ำ <laughs> เรียบร้อย นี่ยิงคาน้ำไปเลยเฮ้ยมันยังขี่รถในน้ำอีกเหรอใช่ปะเนี่ยนายเพื่อน ขี่รถในน้ำเลยเหรอ <laughs> น่าจะรีตัวเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเอาดิมาถึงก็เปิดประเด็นเลยผมก็ยิงรถเลยไหนเรามาเล่นมุมมองนี่ดิอู้นี่ไงหน้าเครื่องบินก็จะประมาณนี้เครื่องบินมันดูคลาสสิกดีนะท่านผู้ชมเหมือนเครื่องบินสมัยสงครามโลกหรือเปล่าหน้าตาคุ้นๆนะ ใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ เพราะว่า B-17 เรานี่มันตำนานมากท่านผู้ชมมันเป็นเครื่องบินลำแรกๆเลยนะที่เข้ามาในแมปนี้เว้ย ที่เป็นเครื่องบินประกอบอะผมจำได้เลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเซ็กเซนไฟเกตอะไรเนี่ยมาถึงใส่กันเลยเหรอเพื่อน ไม่นะ เอาละเรือฮะเรือห้าวเว้ยท่านผู้ชมเรือมันห้าวนี่1 คิวเอาดิ โอ้โหดูมันยิง missile มาท่านผู้ชมแบบ ยิงมาโคตรเยอะเลยเรือลำเนี่ย เฮ้ยเอาดิเอาดิมันมี2คนหรือเปล่าในเรือน่ะ หรือเปล่า หรือไม่มีวะสวัสดีเพื่อนนั่นไงผมเป็นอีกคนหนึ่งเรียบร้อย2 คิว <laughs> เอาดิเรือเราจะสู้เครื่องบินอย่างข้าได้บอกเลยมันถึกมากเลยนะสำหรับ B-17 แต่ B-29 มันถึกกว่าเว้ย B-29 นี่ขาดลอยเลยนะ แต่มันสู้กับเครื่องบินเจ็ตยากว่ะท่านผู้ชมมันสู้กับเครื่องบินรบยากว่ะอันนี้เราต้องยิงอันนี้นะยิงพลุยิงแฟลชออก เพื่อไม่ให้โดน missile B-29 มันถึกมากกว่านี้นะแต่ B-17 มันก็ถึกเหมือนกัน แต่มันก็แบบบางนิดนึง โอ้โห โอ้โหไอเรือนี่มันห้าวท่านผู้ชมเราต้องจัดการมันดี เฮ้ยผมโดนอะไรล็อกบ้างวะเนี่ย ไม่นะทำไมโอ้โหอาวุธมันเยอะจัง นี่ยิงเข้าไปยิงเรือ <laughs> ยิงแต่เรือไม่ได้เป็นไหนสักที เดี๋ยวเราลองไปที่อื่นบ้างไว้แล้วจะเจอศัตรูหรือเปล่า ท่านผู้ชมอัปเกรดขึ้นมาอีกมันก็เร็วขึ้นกว่าเดิมนะ ความเร็วประมาณ117เลยนะท่านผู้ชม ไอเรือลำนั้นมันยังสปอนออกมาอีกเว้ยเดี๋ยวผมจะไปจัดการคนอื่นดีกว่า เฮ้ยด้านนั้นอะไรอ่ะด้านนั้นอ่ะ ยิงไปดิ ใส่กระสุนแป๊บนึง อะไรเนี่ย F35 ใช่ป่ะ เอาดิ F35 F35 เหรอเครื่องบินเจ็ตแล้วไงอ่ะท่านผู้ชมดูดิ อันนี้อะไรนี่อันนี้อยู่ในฐานเรายิงมันได้ปะเนี่ยมันมี safe zone เปล่าเอาดิทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดลงไปโดนปะเนี่ยได้ปะเนี่ยได้ kill ปะเนี่ยเอาดิเอาดิทำไมมันไม่โดนวะ จ่อๆเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ใครมาล็อกเป้าผมมันเนี่ยโอ้ย F35 ลำเมื่อกี้ดีกว่ามันห้าวท่านผู้ชมมันห้าวดูดิมันเร็วอะความเร็วมัน200ท่านผู้ชมประเด็นคือเป็นเครื่องบินเจ็ตด้วยแล้วก็มีบอมล็อกเป้าด้วยอันนี้มันได้เปรียบเรานะ แต่เมื่อกี้มันจอดอยู่เฉยๆเราเลยฆ่ามันได้ไปท่านผู้ชม โอ้ไม่ผมไม่เหลือแล้ว เอ้ยสวัสดีไอ F35 ลำนี้นี่หว่าท่านผู้ชมนี่มันฆ่าผมนี่เอาดิ ผมจะจัดการมันคืนท่านผู้ชมเอ้ยเรียบร้อยจะบินไปไหน <laughs> เฮ้ยอันนี้อะไรนี่ F16 โอ้ไม่ F16 มันนี่ดิไปไหน F16 รู้จักพี่เปล่า B17 นะ เอาดิ เฮ้ยผมยิงมันได้ท่านผู้ชมดูดิ <laughs> จัดการเครื่องบินเจ็ตสบายๆเอาดิ แต่ถ้ามันยิงง่ายมันก็ง่ายไปนะท่านผู้ชมบางทีก็เจอคนบังคับดีๆหน่อยก็ยิงโดนยากมากอันนี้บอกตรงๆเลยนะประมาณนั้น เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเครื่องบินรบอีกแล้วเหรอเขามาทำอะไรก็จะไปเก็บ airdrop นั่นแน่จะไปเก็บ airdrop ใช่ปะ บอกเลยโดนระเบิดแน่นอน ผมไม่รู้ว่าทิ้งระเบิดลงไปนี้ได้เปล่า เออใจเย็นใจเย็น เอ้ยเขามาแก้มือว่าเอาดิไปไหนเพื่อนมาดิ เอ็งเครื่องบินเจ็ตนะเว้ย เอ็งเครื่องบินเจ็ตนะมีอาวุธล้ำสมัยพี่เป็นอาวุธโบราณเอ็งกลัวพี่เหรอนี่บอกเลย เอาดิเอาดิค่อยๆตอดไปท่านผู้ชม อ้าวเดี๋ยวอะไรวะ ทำไมมีเมฆหมอก เฮ้ยเอาดิเห็นไหมเฮ้ย เอาดิเครื่องบินเจ็ตแล้วไงอ่ะเฮ้ยมันจะแตกแล้วท่านผู้ชม เราสุ่มยิงไปเราสุ่มยิงไปให้มันกระโดดหนีเราอ่ะ นี่ยิงเครื่องบินมันก่อนเลยมันจะไป spawn เครื่องบินใหม่แน่มันไปเอา B17 มาเหมือนเราอ้าวไม่ทันแล้วบอกเลย <laughs> เรียบร้อย จะไปเอา B17 มางั้นหรือบอกเลยพี่ของจริงเอาดิ มาใหม่ดิเพื่อนผมจะรออยู่นี่เลยจะไม่ให้มัน spawn ออกมา <laughs> ผมบินลัดลออยู่น่านฟ้าเพื่อไม่ให้มัน spawn ได้ท่านผู้ชมดูดิเอารถเลเซอร์มาแล้วไงเอาดิ <laughs> ท่านผู้ชมรอดูเขาจะเอาอะไรมาสู้กับเราอีกออกมาซะโดยดี เดี๋ยวผมต้องใส่กระสุนไว้รอท่านผู้ชมอย่ายิงเล่นไว้เดี๋ยวกระสุนละหมด มันเอารถเลเซอร์มาอีกแล้วท่านผู้ชมเอารถเลเซอร์มาเหรอ นี่เรียบร้อยพอละ <laughs> เอ้ยมันแรงอยู่นะ B17 เนี่ย ใกล้เคียง B19 นะท่านผู้ชมไม่ใช่ B19 B29 ถ้าท่านผู้ชมเป็นผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำให้ซื้อลำนี้ก่อนก็ได้นะถ้ายังไม่มีเงินซื้อ B29 ค่อยๆเก็บไปก็ได้ไม่ต้องรีบ เพราะว่าความโหดมันก็ไม่ต่างกันมากหรอกถึกห่างแค่ความถึกเท่านั้นเอง B17 มันจะบางกว่ามากเลยเวลาโดนอะไรมันจะแบบ พังเร็วแตกเร็วประมาณนั้น เฮ้ยนี่ใครขับโดรนมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าเล็กๆแตกละอะไรวะ เฮ้ยสวัสดี สวัสดีเครื่องบินเจ็ตสวัสดี สวัสดี F14 F14 แล้วไงอ่ะไม่กลัวเอาดิ มาแล้วเหรอ F14 ท่านผู้ชมจัดการจัดการ เอาดิถ้าเราสู้ได้นี่ถือว่าสุดยอดดูดิโอ้มันยิงแรงเอาดิเรียบร้อยแตกไปดิ <laughs> เอาแต่คนทำไมรอดตลอดเลยวะ เอ้ย F14 มันจะเอาอีกวะท่านผู้ชม ไปไหนเพื่อนสู้กันดีสู้กันหน่อย อ่ะขอยิงยวงห่างอย่างห่วงๆ เอ้ยเรียบร้อย เฮ้ยใครขับเรือไปไหนอะขับเรือไปไหนเพื่อน จะมายึดแท่นน้ำมันเหรอมันไม่ดีมายึดของชาวบ้านเขาน่ะมันไม่ใช่ของตัวเองมันไม่ดี อ้าว ผมโดนอะไรวะ มาท่านผู้ชมลองมาเล่น skin สีทองบ้างดิ <laughs> ทองอารามกันเลยทีเดียว เฮ้ยอะไรนั่นผมเจอเพื่อนแล้วท่านผู้ชมน่าจะ B17 เหมือนกันหรือเปล่าใช่ป่ะ สวัสดีเพื่อน ไม่สนใจทาสีทองมันเราบ้างเหรอ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ท่านผู้ชมผมเห็น carrier ยักษ์ว่ะผมลองเอามาจัดการกับเรือยักษ์ลำนี้ดิเพราะว่าเรือลำนี้มันถึกพอสมควร ไหนเราลองเอามายิงปะทะกับ carrier ยักษ์ลำนี้ดิยิงเข้าไป โอ้โห ยิงไม่แตกแต่เลือดก็ลดเยอะอยู่นะ เฮ้ยเอาซีนุกมาทำไมอ่ะซีนุกมาทำไม ซีนุกมาทำไมซีนุกมาทำไม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปนี่ได้คิวด้วยบอกเลยเรือไม่รอดอ่ะบอกเลยเอาดิ พี่มันแรง แต่ก็ยิงประมาณ2แม็กนะท่านผู้ชมเลือดจะลดด้วย อุ้ยอันนั้นเรืออะไรนะเรืออะไรอ่ะยิงไปเลยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยไม่นะ ผมโดนเครื่องบินเจ็ตไล่ยำว่ะท่านผู้ชมไม่ ผมโดนรุมผมโดนยำมา อย่ามาเล่นกับพี่น้องโอ้โหสองลำเลยเหรอเพื่อนนะ ถึงกับลุมกันเลยเหรอฮะ คุยกันดีๆไม่ได้เหรอ หรือเอ็งอยากมีสงคราม ไม่นะก้อนเมฆ โอ้ก้อนเมฆเต็มเลยตาลายหมดแล้วไม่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 ใจเย็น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  บินไปไหนแล้วเฮ้ยใจเย็นเย็นดิ B ไม่ใช่ F14 เอาดิ F14 มาดิ อ้าวเรียบร้อย มาท่านผู้ชมเราก็จะประมาณนี้หรือเปล่าสำหรับเครื่องบิน B-17 โมเดลใหม่นะท่านผู้ชมซึ่งมันทำมาดีกว่าเดิมมาก แต่ก่อนผมว่ามันไม่ค่อยโหดนะเว้ยผมก็ไม่ได้เล่นมาเลยนะ B-17 นานมากนะซึ่ง ขาดห่างหายไปนานอันนี้ก็เป็น skin อีก skin หนึ่งนะที่ผม ได้เปลี่ยนไปสักครู่นี้โอเค skin ทองผมโคตรชอบเลยมันสวยมากเลยโอเคนะท่านผู้ชมก็ถือว่าโหดขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะก็สำหรับมือใหม่ผมบอกเลยลำนี้ทีเด็ดโอเคนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดปะ คุ้มคุ้มคุ้ม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย